สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้าค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการยิปซีดีๆมาฝากกับท่านแฟนรายการนะคะ นี่นะคะเป็นประจำเดือนของเมษายนนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ กับแฟนรายการค่ะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ของโควิดนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะ ก็ดาวพฤหัสย้ายเปลี่ยนกาลโยคประจำปี หกสี่ ก็สามารถไปติดตามได้ที่คลิปของอาจารย์บุญสุภากับอาจารย์บอยได้เลยนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจอยากจะฝากขายที่ดินนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามารายการเราได้นะคะ หรือขอคำปรึกษาเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ ได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด ค่ะ หรือติดต่อหนังสือเข้าห้อง วี ไอ พี ของเรา ติดต่อตรวจดวงชะตา หรือติดต่อยิปซีนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีค่ะน้องมุก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แฟนรายการส่องทะลุฟ้าทุกท่านนะคะ อาจารย์ฐิตารีเทวีโชคค่ะ มหายิปซีนะคะ
ค่ะ และดิฉันนะคะ ผู้ดำเนินรายการมาริกาค่ะ ค่ะ ก็วันนี้มาพบกับแฟนรายการเช่นเคยนะคะ มาที่ราศีกรกฎกันเลยนะคะ ประจำเดือนเมษายนค่ะ เป็นปีใหม่ไทยของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ถึง สิบสอง สิงหาคมค่ะ เช่นเคยนะคะ ให้ท่านอาจารย์ได้จับให้นะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ชาวราศีกรกฎนะคะ ก็เป็นชาวต้นธาตุน้ำนั่นเองนะคะ ก็ช่วงนี้ให้เน้นสีขาว และก็เน้นใส่เครื่องประดับเป็นไข่มุกเพื่อเสริมดวงชะตาของท่านนั่นเองค่ะ
ค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการงานแล้วแล้วก็นะคะ เอ่อ ต้องเรียนชาวราศีกรกฎตรงๆอย่างนี้นะคะว่า เอ่อ คุณอาจจะมีความเครียดนะคะ หรือซีเรียสในใจบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงาน อาจจะมีอะไรที่มาทำให้คุณคุ้นคิดนะคะ หรือว่าทำให้คุณหนักอกหนักใจเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเข้ามาบ้างในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าวิตกหรือมีความรู้สึกตึงเครียดนะคะ เอ่อ กังวลในเรื่องของการงานว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ วิธีแก้ก็คือคุณก็เอ่อสลัดความเครียดนั้นออกไปแล้วค่อยๆใช้สตินะคะ ใช้ ความ คิด
อืม
ที่อยู่ในตัวของคุณนะคะค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปราะเพราะว่าปัญหามันเข้ามามันถึงทำให้คุณเครียดนั้นคุณต้องค่อยๆแก้ไปทีละเปราะนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะต่อไปในเรื่องของการเงินช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะก็ถือว่าการเงินในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ยังเป็นปกติอยู่นะคะการเงินก็เข้ามาตามตามปกติที่คุณได้ทำงานตามสถานะของการทำงานของคุณนะคะก็ถ้า ถ้าคุณจะมีโอกาสนะคะก็จะได้กับคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะอาจจะมอบสินไหมให้คุณบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นผู้หญิงนะคะก็จะมีโอกาสได้จากตรงนั้นด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องของความรักนั้นเนี่ยคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณกำลังกำลังมีความรู้สึกวิตกกังวล
อืม อืม ค่ะ
นะคะกับเรื่องของความรักบ้างนะคะ
อืม
แต่ความวิตกกังวลของคุณนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากจิตหรือความคิดของตัวคุณเองต่างหากนะคะมันอาจจะไม่มีสิ่งแวดล้อมภายนอกใดๆเข้ามาทำให้คุณเอ่อเข้ามาจริงๆแต่ว่ามันอาจจะเกิดจากคุณวิตกกังวลไปเองคิดไปเองเออเองอะไรทำนองอย่างนี้นะคะเฉพาะเดือนเมษายนเท่านั้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องของสุขภาพนั้นเนี่ยค่ะต้องบอกว่าคุณหาเงินได้มากทีเดียวนะคะ
อืม
การหาเงินได้มากของคุณเนี่ยประกอบกับคุณยังมีแรงนะคะยังมีพลังสุขภาพยังแข็งแรงที่จะเอ่อทำให้คุณนั้นเอ่อมีพลังในการที่จะทำงาน
อืม อืม
แข็งแรงสุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะคะแต่ก็ทำให้คุณได้เงินเข้ามาเยอะนะคะก็ไม่มีปัญหาใดๆสำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของโชคลาภนั้นคุณมีโอกาสได้โชคลาภจากการเดินทาง
อืม
นะคะคุณลองเดินทางนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้คุณมีโอกาสได้โชคลาภจากการเดินทางนะคะถ้าคุณจะเสี่ยงโชคคุณก็เสี่ยงโชคกับคนที่ ต่างชาติต่างภาษาเช่นเราเป็นคนไทยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะคนอีสานคนลาวอะไรก็ลองลองเสี่ยงโชคกับคนต่างชาติดูหรือหรืออันนี้อาจารย์อาจารย์ไม่ได้สนับสนุนนะคะแต่อาจารย์ก็แนะนำนะคะอาจจะซื้อหวยที่เป็นของต่างชาติอะไรแบบนี้หวยลาวอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอนะคะพอไพ่ออกมาเนี้ยคุณมีโอกาสได้โชคจากการเดินทางหรือได้โชคจากคนต่างชาตินะคะ
อื ม อืม ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวราศีกรกฎกันเลยนะคะ
ค่ะ
การงานนะคะจะมาเกิดจากความเครียดวิตกกังวลของคุณนะคะในการทำงานนะคะ หรือคุณอาจจะทำงานไม่ทันนะคะ เลยส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของคุณนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณจะได้รับเงินเล็กๆน้อยๆจากผู้หญิงสูงอายุ
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆจากเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักเนี่ยไม่ใช่จะแย่ซะทีเดียวนะคะ เราเป็นกำลังใจให้ถึงจะเป็นห้าถ้วยเนี่ยคุณอาจมันเกิดจากที่ท่านอาจารย์ได้บอกว่ามันเกิดจากความคิดวิตกกังวลของคุณเอง คุณอาจจะเครียดเองระแวงคนรักของคุณ
อืมระวังเองค่ะ
หรือคุณอาจจะคิดไม่มั่นใจในตัวเองนะคะตรงนี้นะคะพยายามบวกนะคะ
ใช่ค่ะ
เราเป็นกำลังใจให้ค่ะ และก็ในเรื่องของสุขภาพขึ้นไพ่เงินขนาดนี้นะคะ คุณหาเงินเก่ง คุณมีแรงขยัน คุณแอคทีฟ เพราะฉะนั้นสุขภาพคุณตอนนี้คุณกำลัง มุ่งมานะเลยอะค่ะใช่ค่ะ
มุมะมุมานะค่ะ
แล้วก็ในสุดท้ายนะคะ เรื่องของโชคลาภนะคะ ก็แนะนำนะคะให้คุณเดินทางไปเสี่ยงซื้อรัฐบาลนะคะ ต่างที่ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ในช่วงของท่องเที่ยวของเดือนเมษายนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ